สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับพบกันเช้าวันพุธที่สามกันยายนสองห้าหกแปดนะครับ ช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับตอนนี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานก็ลิ่นๆมานะครับเป็นช่วงๆนะครับถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับพอยายโดมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ถ้ากินนะครับเลยมา ให้เบิ่งความเขียวๆนะครับเพื่อจะปลูกได้ซ้ำนี่ก็บ่ง่ายนะครับต้อง หดน้ำนะครับหิวน้ำมาหดนะครับเพื่อจะเป็นถั่วได้เนาะครับบรรยากาศฝนลิ่นๆมื้อนี้นะครับว่าแต่สิบ่มาอีกเนาะ ก็ยังมาอยู่แต่ว่าเขาเนาะมันถือฝนแน่มันก็ซืนขึ้นแน่แต่ว่าก็ ผมว่าหลายเจ้าเลยคือสิยากอยู่ปีนี้เนาะมันบ่แตกก่อ คือมันตรงเลยนะผมสิมีเวลาแตกก่อบ่เหลืออีกเดือนหนึงเนาะนี่ก็เดือนกันยา ตุลานี่ก็ตั้งท้องแล้วนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศ เอ่อ ไฮ่นาบ้านเฮานะครับศรีสะเกษครับ นี่ครับของผมหว่านปุ๋ยไปสองอาทิตย์ละนะครับ เขียวๆเป็นหย่อมๆนะครับมองได้มันบ่ทั่วก็ ก็ยังเหลืองอยู่เนาะพอเพิ่นก็มาห้อยมื้อเช้านี่เนาะเราห้อย อ่าย่ายๆไว้นะครับนี่มันแดงมันหญ้ามันหลายเหมือนครับมันสิขึ้นได้จังไดเนาะบ่มีน้ำเด้ครับนี่ มองหัวหน้าเนาะตัวนี้นะครับน้ำก็บ่แช่ ถ้ามันมาต่อเนื่องหรือว่า เอ่อจากนี้ไปมีน้ำมาแช่อาจสิอาจสิดีขึ้นก็ได้แต่ว่า ตอนนี้ก็ถือว่าลุ้นกันไปว่า สิได้ค่ารถเกี่ยวบ่นะครับได้ค่าลงทุนไปบ่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับเสาร์มื้อนี้วันพุธนี้ฟ้าเป็นแบบนี้ครับ เมื่อวานก็มาเป็นช่วงๆนะครับมาซ่าออกช่วงประมาณบ่ายสองนะครับก็มีแดดเนาะ นะครับเขตพื้นที่อุทุมพรพิสัยนะครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องที่ถามพิกัดมาว่าอยู่หม่องใดนอนะครับนี่ทางเขาหน้า กกขี้เหล็ก กกดูกก อ่า อิหยังเกาะจ้านต้นจ้านนะครับนี่ต้นยางนานะครับ ปลูกไว้หลายปีอยู่เพื่อสิเป็นเพราะว่าดินมันดินใหม่นะครับมาปรับใหม่เบิดเลย นะครับเป็นสวนหน่อยๆนึงหรอกครับแต่ว่า อ่า กะ ยังก็ลดเสริมให้โลกเย็นขึ้นเนาะ ปลูกต้นไม้เพิ่มในขนาดนะครับก็ดันดินเขามาเป็นทางนะครับเอา หลายคนติดตามผมก็คือสิ อ่าหูเนาะว่า <laughs> เป็นสวนน้อยๆแต่ว่าเขามา เห็ดยามเสาร์ยามแลงพ่อแม่นะแต่เห็ดเป็นแบบสวนครอบครัวน้อยๆเนาะ พอได้ปลูกอยู่ปลูกกินครับเป็นโพนนั่นแหละคือเอิญว่าโพนใหญ่ๆขึ้นมานะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับพูน รถออกให้ออกหน้าจอดไว้ในในทางนะครับระหว่างหมู่บ้านนะครับ ท้องฟ้ามันกับควันๆไอ้บรรยากาศมันเป็นท้องฟ้าเงาๆนะครับ เบื้องต้นใหม่เก่าแก่ในหน้าก็เสียไปหลายเลยได้ครับเหลือแต่ต้นน้อยๆแน่ๆเนาะ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้เนาะ นี่เป็นนาหว่านนะครับมันมีนาหว่านนาหยอดในบ้านผม บ่ค่อยมีแต่มันนาดำนะครับนี่มันก็ยังแดงอยู่ครับหว่านปุ๋ยก็บ่ทันขึ้น ฝนมันพ่วมาเนาะครับเนาะ หลายหมู่บ้านหลายพื้นที่ละที่ผมขับรถผ่านไปก็เป็นแบบนี้ส่วนหลายเนาะ เอาให้ได้ค่ารถเกี่ยวให้ค่าลงทุนก็ พอสิไปได้อยู่นะครับให้แม่นมันหลอดเนาะหลอดหมายความว่าผลผลิตออกมา ออกร่วงแล้วเม็ดตรงเม็ดหยังสีหน้าครับเป็นกำลังใจให้หลาย หลายคนเลยครับทำนาปีนี้นี่คือ สภาพ ต้นข้าวปีนี้ฝนบ่ร่วงก็ว่าได้เนาะ มือกล่องผม <laughs> มานาด้วยกันวันนี้มาเบิ่งหน้าวานครับ หน้าวานเอ้ยวันนี้มาเบิ่งหน้าหยอดครับสิพาเบิ่งหน้าหยอดเนาะ นี่ครับหน้าหยอดเพิ่นโอ้งามนะครับ ใส่รถหยอดนะครับนี่แต่นี่เพิ่นบ่ได้ตัดนะครับเนาะ โอ้นี่คนหาหญ้า เบาจ๋องเบาจ๋องโอ้ หาหญ้าในคันเอ่อในคันนาเนาะ ให้งัว วิธียามเช้าๆ พ่อละบ่พ่อละบ่ พ่อแล้วบ่ พ่อละบ่ยาน่ะโอ้ พ่อแล้วเพิ่นว่า นี่บ่าวจ๋องเพิ่นว่ามันเป็นงามเพราะว่าเกิดจาก จากฝุ่นเพิ่นนะไอ้ปุ๋ย
ใส่อย่างหลายเลย
ปุ๋ยคอกกันบ่
เออฝุ่นสิบรถไถพุ่น
สิบรถไถ
เออ
โอ้นี่ครับปุ๋ยคอก
นี่นะหน้ามีฝุ่นนี่นะหน้าฝุ่น
โอ้นี่คือหน้าหน้าใส่ปุ๋ยคอกเลยครับนี่งามเลย
ใส่ฝุ่นคอกเลย
นี่ความต่างเนาะครับเนาะบ่ได้ใส่เคมีเนาะ
งัวฝุ่นคอก
โอ้นี่ข้อมูลจาก เอ่อ
มันสิงามมันสิงามพี่ก็กับอันนี้นะ คนละอย่างกับปุ๋ยเด้ปุ๋ย
โอ้ มันสีงามเพิ่นว่าเอาเบิ่งบรรยากาศ ข้าวหว่านกับข้าวหยอดแล้วก็ข้าวที่ใส่ปุ๋ยคอก
ใส่ฝุ่น
อืม
มีพันเดียวนี่ละ
อันใดก็
มีพันเดียว
เอองามเนาะโอ้ไผก็มาชื่นชมเนาะมีพันเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้เป่าคือแถวร้อยเอ็ดแต่พันเดียว <laughs> คันคันศรีสะเกษสิว่าพันเดียว <laughs> มีพันเดียว <laughs> โอ้นะครับเนาะเอา อืม เป็นงามอีครับ ตัวนี้เพิ่นว่าเขางามนะครับเพิ่นเขาเพิ่นใส่ซิปโกรถไถเพิ่นใส่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับก็เลย อยากชื่นชมผลงานของเพิ่นเนาะผู้ที่เฮ็ดเนาะ นะครับนี่เบิ่งทีละใบเฟื่อยเลยครับ โอ้งามอีดีครับนี่เบิ่งลงมาเบิ่งในถนนนี่ยังบ่ทันคักทอยางมาในขนาดเด้ มาในขนาดนี่โอ้เพียงเพียงเอิกผมแล้วครับนี่เอองามกว่าหมู่ ในเขตนี่ก็ถือว่า เอ่อเพิ่นเฮ็ดถือวิธีเนาะปีนี้บ่บ่กระทบปานใดเนาะ ขันมาหางสีดีเลยฝนนะครับมันมีมันมีก่อไหม นี่คือการแตกก่อของเขาหยอดเนาะ แต่บ่บ่ได้ผมบ่ได้ว่าให้เฮ็ดหยอดคือเพิ่นใดผมว่า เฮ็ดแบบความต่างนะบ่บ่ได้เฮ็ด เอ่อคือกันเบิดนะมีการมีมีการวางแผนมี มีการใส่ ปุ๋ยคอกจังซี่นะก็ก็ต้องลงทุนเด้ครับบ่แม่นว่าบ่ลงทุนเนาะแต่ละคนก็วิธีการบ่คือกันสุดท้ายก็เกี่ยวความกันคือเก่าล่ะแต่ว่าไผสิ มันหนักมันเบาเนาะในการเฮ็ดเอานะครับมื้อนี้มา เบิ่งฝนอ่าเบิ่งเขาเป็นเบิ่งฝนนะครับ เขาหยอดกับเขาวานนะครับนะหน้าผมมันละเขาวานนะครับนี่ก็มาเบิ่งเขาหยอดเพิ่น อ่าพี่น้องไทบ้านเพิ่นก็ว่า มีพันเดียวล่ะเพิ่นว่า เออคือหน้าเดียวนี่ล่ะงามกว่าหมู่เบิดตำบลเพิ่นว่าเอ้า คำบอกของเพิ่นได้ผมผมมาแปลงให้ฟังนะครับเนาะ อืมบรรยากาศบ้านเฮาอยู่ศรีสะเกษนะงามอีดีครับนี่ นี่ผมสิหมุนให้เบิ่งเนาะ นะครับ งามงามนะครับมือ โอ้ใบงามแฮง เอาครับผมมื้อนี้มาอัปเดตต้นเขาระหว่างหน้าวานกับหน้า หน้าหยอดนะครับแล้วก็วิธีการใส่เอ่อเพิ่นใส่ปุ๋ย แบบใดจะงามแบบนี้เนาะเอาครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ